ถูกดีมีมาตรฐานบริการมีมกส่งไวค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งนะคะ ร้าน เคเจ ไฟฟ้าค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ร้านเปิดมาแล้ว 10 กว่าปีนะคะ แต่ว่าจะมีสาขาแรกอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่นี่ก็คือจะเป็นสาขาที่2สาขาโรจนะ สินค้าส่วนใหญ่ในร้านของเราจะเป็นตู้คอน sumer นะคะ ของยี่ห้อ Zeberg ค่ะ แล้วก็จะมีพวกปลั๊กสวิตช์ท่อร้อยสายไฟ แล้วก็จะมีพวกหลอด bulb แล้วก็เป็นเซต LED ของLighting ค่ะ สินค้า Zeberg นะคะที่ขายดีในร้านนะคะ รู้สึกว่าจะขายดีทุกตัวเลยค่ะ จะมีพวกปลั๊กสวิตช์คือตัวของร้านเราในตัวเด่นคือจะเป็นของยี่ห้อ Zeberg จะเป็นตู้คอน sumer นะคะ 4 ช่อง 6 ช่อง ขายดีมาก แล้วก็จะมีตู้โหลดที่มาใหม่นะคะ จะเป็นตัวมีตัวโชว์โวลต์โชว์แอมป์จะขายดีมากเลยค่ะสินค้าตัวนี้ค่ะ ร้านเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ จันทร์ถึงเสาร์จะเปิด 7:40 นะคะ แล้วก็ปิด 5:30 ค่ะ วันอาทิตย์เปิดครึ่งวันนะคะ ฝากเบอร์โทรร้านติดต่อได้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ID Line อยู่ตรงนี้ค่ะ ถูกดีมีมาตรฐานบริการมีมกส่งไวค่ะ